ช่วง นำห้อยวัฒนธรรม เรื่องกิมิซาดตัวหนอนแปดสิบชนิดที่อาศัยกินอยู่ตามส่วนของร่างกายมนุษย์ไปกับผู้ขาโสส่องสอดมวลมวลครับ
ผู้ขาสิเว้าถึง กิมิซาดหรือว่าโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่บ่อนต่างๆในร่างกายของคนเฮาครับ กิมิซาดโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในน้ำบีอยู่ในเสลดมีอยู่สามจำพวกชื่อว่านิลกะจำพวกหนึ่งอุปวะจำพวกหนึ่งชื่อว่าลามุขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในกระบอกตามีอยู่สามจำพวก ชื่อว่ามานะจำพวกหนึ่งตะกาจำพวกหนึ่งชื่อนวะจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในน้ำหนองมีอยู่สามจำพวก ชื่อว่ามัชชุจำพวกหนึ่งมุขะจำพวกหนึ่ง มิคละจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในตับมีอยู่สามจำพวก ชื่อว่าวรณะจำพวกหนึ่งตนะจำพวกหนึ่งสวระจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในพุงมีอยู่หกจำพวก ชื่อว่าอวิชชาจำพวกหนึ่ง อธิวิชาจำพวกหนึ่ง วัฏท่าจำพวกหนึ่งสิท่าจำพวกหนึ่ง ทัสหะจำพวกหนึ่ง มุนขะจำพวกหนึ่งกิมิซาตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในน้ำมันเหลวมีอยู่สองจำพวก ชื่อพิมันชาจำพวกหนึ่งเล่มขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในทวารเบื้องต่ำมีอยู่สามจำพวก ชื่อกิตท่าจำพวกหนึ่ง ชื่อพยะจำพวกหนึ่งชื่อปาลตะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตัวหนอนที่อาศัยกินอยู่ในกลางลำโตมีอยู่สี่จำพวก ชื่อว่าโลหะมุขะจำพวกหนึ่ง ชื่อว่ามหาโลมุขะจำพวกหนึ่ง ชื่อมุนาจำพวกหนึ่ง ชื่อมหามุนาจำพวกหนึ่ง กิมิซาตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในปอดมีอยู่หกจำพวก ชื่อเสตะจำพวกหนึ่งโลหิตะจำพวกหนึ่งจวการจำพวกหนึ่งสีวาจาจำพวกหนึ่งอัคคะจำพวกหนึ่งมหาอัคคะจำพวกหนึ่ง ตัวหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อย มีอยู่หกจำพวกชื่อว่าวละสิมมหาจำพวกหนึ่ง ชื่อว่ามหาวรณตาจำพวกหนึ่ง ชื่อสิปปตาจำพวกหนึ่ง ชื่อมหาสิปปตาจำพวกหนึ่ง ชื่อสันตะอันตาจำพวกหนึ่ง ร่วมเป็นหกจำพวกน้ำกัน